พาพี่จ๊ะมาดูรถเกี่ยวคันใหม่ครับ โอ้โห คันนี้สวยมาก ไวไฟจอมพลัง โอ้โห คันนี้ปีหกห้าครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท สวยงามมาก เอาเลยไหม สวยมากครับคันนี้ ตระกูลเจ้าช้าง สวย ดูช่วงล่างก่อนครับ
โซ่มันแน่นๆเลย
ดูแบบแข็งแรงมาก โซ่ไม่กินเลยอะ เนี่ยถ้าได้แบบนี้ใช้แบบ ใช้ได้นานนะหลายปี โซ่เส้นหนึ่งเนี่ย สี่ห้าปีสบายๆ สวยมาก อ่ะสนใจติดต่อมาหาผมเลยนะ เดี๋ยวผมพามาดูครับ
ใต้กระดาบินชม
กี่นิ้ว นี่ชอบตัวเนี้ย มันมีลูกปืนยึดตรงนี้
เออบาท
เนาะ
ก็จองบาท
ช่องบานเลย จะบอกให้ทำเอาครับ
ต่อมา
แต่เราก็ต้องเพิ่มอันนี้ไหม
เมื่อเอาคืนเพลินเลย ความยาว
โอ้ดูอากาศ สวยงามมาก ไม่มีที่ติเลยนะ
ตีโนดกุ้ง
เขาขายทำไมอะคันเนี้ย เจ้าของเขาขาย
เจ้าของแกเป็นครูแกไม่มีเวลาน่ะแกไม่มีเวลาดูน่ะแกให้คนงานขับอย่างเดียวน่ะ
อืม รถครู
ครู
เขาซื้อมาสดเลยเหรอ
ซื้อมาสดเลย
โอ้โห สวยมากคันนี้ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น ไวไฟจอมพลังปีหกห้านะครับ สิบเพลาใหญ่ โอ้โหดูครับ สวยมาก อืม สวยมากครับ นี่น่าจะถอยชนมานะมีรอยเคาะอยู่ครับ นิดเดียวมุมหนึ่งฝั่งโน้นไม่โดน น้องโอ๊คอันนี้เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องของขมิ้นครับ
คัมมิน
ขมิ้น
ปั๊มยี่สิบสองหรือเปล่า
มายี่สิบสอง โอ้เดินนิ่มมาก
โอ้โห ปั๊มใหม่ๆเลยครับรถใหม่ๆเลยเนาะ
รถใหม่ครับรถรถปีหกห้า
ปีหกห้า
เล่มทะเบียนพร้อม
มีเล่มพร้อม แสนสี่หมื่นห้าพัน เฮ้ยล้านสี่แสนห้าหมื่น
สี่แสนห้าหมื่น
เดี๋ยวดูเพจครับ นี่นะ สิบห้าสิบหกห้า โอ้โห สวยงามมาก